น้องคิมกับเวเฟอร์ น้องคิมกับเวเฟอร์ค่ะ โอ้ น้องคิมทำอะไรล่ะมัมมัมเด้อ มัมมัม อ๋อ น้องคิมมัมมัมดิ เอามัมมัมเร็ว มัมมัม น้องคิม เละหมดแล้วเละหมดแล้วของกินนะ ของกินนะน้องคิมนั่น
ดูเอาเท้าเขี่ยอีกต่างหากกระทืบอีกต่างหากน้องคิมคิม
ผมทำอะไร โอ้โห ของกิน มัมมัม
ให้มากินมา
กินไม่เป็น บีบทิ้งหมด
ขอหน่อย ขอหน่อยขอหน่อย แม่ อะไรนี่กินอะไรอันนี้กิน
บีบทิ้งหมดแล้ว
กินของน้องพิม
เต็มพื้นเลย ไหนล่ะมัมมัม มัมมัม มัมมัม ไม่รู้จะกิน ระวังติดคอ ทิ้งหมดแล้วเละ เละหมดแล้ว บูบู มัมมัมมัม
ติดคอ
อะไรแม่หมู ติดคอนี่ ไอ้ยะ ไอ้จ้ะ ไอ้มัม